ตอบมาตอนที่มึงยังมีสติอะ ไม่งั้นกูไม่นับเรื่องที่มึงพูดตอนเมานะ
Sitting here thinking,
มึงตอบกูมาก่อน ว่ามึงจะรอกู
Things we used to share, wishing and wanting.
ใช้แค่ปากนะ ห้ามใช้ลิ้น
ได้
Find a way to get you over here. We could do whatever, anytime, whenever. Baby, let's spend some time.
มึงทำอะไร
เต้นอยู่นี่ไง
We could do whatever, anytime, whenever. Baby, let's spend some time.
มึงรู้ป่ะ ว่าบันไดหนีไฟออฟฟิศอะ เขามีไว้ทำอะไร
ไม่รู้
มีไว้ขนาดนี้
We can relax and unwind. We can do whatever.
บ้านมึงไม่น่าเก็บเสียงนะ เดี๋ยวเอาให้มัน
พูดอะไรเนี่ยคนอื่นเขามาเห็นนะ
นี่นายจีบน้องฉันเหรอ?